กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเฉลยคณิตศาสตร์ ป.4 เล่มที่ 1 นะคะ หน้า 244 โจทย์เขาถามว่า 37 นาที 26 วินาที รวมกับ 15 นาที 42 วินาที เป็นกี่นาทีกี่วินาที รวมกับ ก็จับมาทำยังไงลูก รวมกับ ก็จับมาบวกใช่ไหมคะวิธีทำเราก็เขียนนาที กับวินาทีไว้นะคะโจทย์เขาบอกว่า 37 นาที 26 วินาที รวมกับ 15 นาที 42 วินาที ใช่ไหมจับบวกกันดูสิ6บวก2ได้8 2บวก4ได้6ต่อมานาทีบ้าง7บวก5ได้12ใส่2ทดหน้า1 1บวก3บวก1ก็ได้5นะคะได้52นาที68วินาทีแต่เนื่องจาก1นาทีเท่ากับ60วินาทีเราจะทด60วินาทีไปไว้ด้านหน้าเป็น1นาทีนะคะก็จะกลายเป็น53นาทีทดไปแล้ว68ด้านทดไปแล้ว60ขอโทษทีทดไปแล้ว60ก็เหลือ8ใช่ไหมลูกฉะนั้นตรงนี้ทดมา1ด้านนาทีเนี่ยรวมมา1นาทีก็ได้53ส่วนตรงนี้หักไป60ก็เหลือ8นาทีหรือ53นาที8วินาทีนะคะหรือ53นาที8วินาทีเนื่องจากเราทด60วินาทีมาไว้เป็น1นาทีด้านหน้าเข้าใจไหมลูกทันไหมคะฉะนั้นตรงนี้ขีดเส้นใต้บรรทัดเดียวพอเพราะมันยังไม่จบเนาะเห็นไหมเพราะว่า1นาทีมันเท่ากับ60วินาทีไงตรงนี้มันเป็น68วิมันเกินมาเราก็เอา60มาทดไว้ด้านหน้าเป็น1นาทีนะคะจาก52ก็กลายเป็น53ลบไปออก60ส่วนฝั่งวินาทีเนี่ยลบไป60ก็จะเหลือ8ตรงนี้ข้อนี้ก็เลยตอบ37นาที26วินาทีรวมกับ15นาที42วินาทีตอบ53นาที8วินาทีนะคะดังนั้น 37 นาที 26 วินาที รวมกับ 15 นาที 42 วินาที เป็น 53 นาที 8 วินาที ใครลอกอย่างเดียวอ่านตัวหนังสือครูไม่ออกไม่รู้ด้วยนะคะ ฟังด้วยนะ ฟังอธิบายด้วยนะคะ ตอบ 53 นาที 8 วินาที นี่คือข้อที่ 1 นะคะ ข้อ 2 6 เดือน 24 วัน น้อยกว่า 8 เดือน 10 วัน อยู่กี่เดือนกี่วัน ละน้อยกว่ากันไปเท่าไหร่นะคะ เอามาทำยังไงลูก ลบเนาะ วิธีทำนะคะ เราก็เขียนคำว่าอะไรลูก เขียนคำว่าเดือน กับเขียนคำว่าวันนะคะ น้อยกว่ากันไปเท่าไหร่ แสดงว่าเอาเดือนที่มากตั้งก็เป็น 8 เดือน 10 วัน ลบกับ 6 เดือน 24 วัน ลบกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย 10 วันลบ 24 วันไม่ได้นะคะ 10 วันมันน้อยกว่า 24 ยืมด้านหน้ามา ด้านหน้าเนี่ยยืมมา 1 เดือน จาก 8 เดือนก็เหลือ 7 เดือน ยืมมา 1 เดือน 1 เดือนมี 30 วัน 30 วัน บวกกับอีก 10 วัน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก 40 ใช่ไหม 40 นะ 40 ลบ 24 ก็กลายเป็น 16 นะคะ ส่วนฝั่งนี้ 7 ลบ 6 ก็เป็น 1 นะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า 6 เดือน 24 วัน น้อยกว่า 8 เดือน 10 วันอยู่ 1 เดือน 16 วันนะคะ ดังนั้น งั้นข้อนี้ก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นได้เลย เพราะไม่มีหรือละดังนั้น 6 เดือน 24 วัน น้อยกว่า 8 เดือน 10 วัน อยู่ 1 เดือน 16 วัน แล้วก็ตอบ 1 เดือน 16 วันนะคะเนี่ย1 เดือน 16ข้อที่ 3 นะคะ 10 ปี 9 เดือน รวมกับ 7 ปี 6 เดือน คิดเป็นกี่ปีกี่เดือน วิธีทำเน้นคำว่ารวมกับรวมกับก็เอามาบวกเนาะเขียนคำว่าปีกับอะไรลูกเดือน10 ปี 9 เดือน รวมกับ 7 ปี 6 เดือนขีดเส้นใต้9 บวก 6 ได้ 15 10 บวก 7 ได้ 17จะเป็น 17 ปี 15 เดือน แต่เนื่องจาก 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน ใช่ไหม เราก็เอา 12 เดือนทดไปข้างหน้า 12 เดือนทดไปข้างหน้าด้านหลังก็เหลือ 3 เดือน ใช่ไหมคะ ทดไปข้างหน้าจาก 17 ปีก็เป็น 18 ปี ใช่ไหม ทันไหม เอา 12 ทดไปข้างหน้านะคะ แต่ 12 เดือนเท่ากับ 1 ปีไง 17 บวกอีก 1 ปีก็เป็น 18 ปี ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย 15 ลบออก 12 ก็เหลือ 3 เดือนตรงนี้นะ ก็ได้เป็นหรือ 18 ปี 3 เดือนนะคะ หรือ 18 ปี 3 เดือนขีด 2 เส้นตรงนี้เพราะจบตรงนี้นะ ดังนั้น 10 ปี 9 เดือน รวมกับ 7 ปี 6 เดือน เป็น 18 ปี 3 เดือนนะคะ แล้วเราก็ตอบทำงานให้เรียบร้อยก็ขีดคั่นทุกข้อเลย ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 6 ชั่วโมง 10 นาที มากกว่า 3 ชั่วโมง 40 นาทีอยู่กี่ชั่วโมงกี่นาที มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่มาลบกันเนาะ วิธีทำก็เขียนเป็นชั่วโมง กับเป็นอะไรลูกนาทีนะคะ6 ชั่วโมง 10 นาที มากกว่า 3 ชั่วโมง 40 นาทีอยู่เท่าไหร่นะ มาดูตรงนี้นะ 10 นาทีลบ 40 นาทีไม่ได้ยืมด้านหน้ามา 1 ชั่วโมง ด้านหน้าก็จะเหลือ 5 ชั่วโมง ตรงนี้ยืมมา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมีเท่าไหร่ 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะ เอาไปบวกอีก 10 นึงก็กลายเป็น 70 นาทีนะคะ เอา 70 นาทีลบ 40 นาทีเหลือ 30 นาที 5 ชั่วโมงลบ 3 ชั่วโมงเหลือ 2 ชั่วโมง ใช่ไหมลูก ฉะนั้นมากกว่ากันไป 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ขีดเส้น 2 เส้นได้เลย ดังนั้น 6 ชั่วโมง 10 นาที มากกว่า 3 ชั่วโมง 40 นาที อยู่ 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ นี่คือคำตอบนะ 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะ ตอบนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย